I don't know how much time I have left here.
It's okay. It's okay.
สวัสดีคอหนังสยองขวัญทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ TEDDY TV พาสปอยหนังสั้นเรื่อง It Okay เป็นหนังปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับเรื่องราวของคู่รักหวานชื่น ที่ใช้ชีวิตร่วมกันอย่างปกติสุข แต่แล้วความพิศวงก็บังเกิด เมื่ออยู่มาวันหนึ่ง ทั้งคู่เดินทางย้อนเวลากลับไปในอดีตอย่างไม่ทันตั้งตัว ย้อนกลับไปกลับมาอย่างควบคุมไม่ได้ โดยที่ทั้งคู่ก็ไม่ทราบถึงชนวนเหตุที่แท้จริงว่าอะไรที่เป็นต้นตอให้พวกเขาตกอยู่ในสภาวะเช่นนี้ เปิดเรื่องมาที่คู่รักหนุ่มสาวอเล็กและแคมกล่าวทักทายกันในยามเช้า จ้องหน้ายังมีความสุขราวกับเป็นวันสุดท้ายของชีวิต อเล็กกล่าวชมว่าคุณคือภรรยาที่น่ารักที่สุดเลย รู้ตัวบ้างหรือเปล่า ก่อนทานอาหารเช้า เรามาทำลูกกันก่อนดีไหม แคมที่ได้ยินเช่นนั้น รู้สึกซ่อนความเขินอายไม่อยู่ ส่งผลให้ทั้งคู่บรรเลงเพลงรักอย่างดูดดื่ม แต่ยังไม่ทันได้ถอดเสื้อผ้า ร่างของอเล็กและแคมก็ถูกย้ายเข้ามาอยู่ในรถ มันเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาออกไปดินเนอร์เมื่อหลายคืนก่อน โดยที่ไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำว่ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร และก็ดูเหมือนพวกเขาจำอะไรไม่ได้เลยสักอย่าง ระหว่างทางก็พูดกันอย่างสนุกปาก เมแกนได้ติดต่อมาหาคุณ เกี่ยวกับนัดสุดสัปดาห์นี้บ้างไหม แคมปฏิเสธและบอกว่าเพื่อนของเธอน่าจะไม่ได้ไปดูอเมริกันฟุตบอลทีมโปรดที่จะแข่งในวันอาทิตย์นี้กับเราแล้วแหละ อเล็กไม่ได้มีท่าทีน้อยใจ กลับบอกว่าไม่เป็นไร เราไปกันแค่สองคนก็ได้ ขอแค่มีคุณอยู่ข้างๆ ก็เพียงพอแล้ว ขณะกำลังสนทนา แคมกลับสัมผัสได้ว่ามีบางอย่างแปลกไป เสียงพูดของอเล็กดังกังวานขึ้นกว่าเดิม พร้อมกับเห็นแฟนหนุ่มอีกคนกำลังยืนพูดอยู่นอกรถคนเดียว ราวกับเป็นมิติซ้อนทับ แคมไม่รู้ต้นตอเหตุการณ์พิศวงตรงหน้า จึงได้แต่งุนงงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น อเล็กที่รู้สึกสงสัยก็ได้หันไปดู แต่ยังไม่ทันได้พบคำตอบร่างของทั้งคู่ก็กลับมายืนทำกับข้าวยามเช้าอยู่ในครัว บัดนี้ไม่ได้มีเพียงแค่แคมคนเดียวที่รู้สึกผิดปกติ เพราะชายหนุ่มก็รู้สึกแปลกๆไม่ต่างกับเธอ เหมือนพวกเขาเริ่มจดจำอะไรบางอย่างได้ แต่ก็ยังตั้งหน้าตั้งตาดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเป็นปกติ ราวกับบังคับตัวเองไม่ได้ อเล็กบอกว่าเขาต้องการแครอทแต่แล้วแคมที่กำลังยกไปให้ ก็ได้พลาดชนเข้ากับสามี จนทำให้ชายหนุ่มโดนน้ำร้อนลวก เขาตะคอกใส่แคมด้วยอาการหงุดหงิดทำไมไม่รู้จักระวัง น้ำร้อนลวกผมหมดแล้วเนี่ย คุณเห็นไหม ขณะกำลังสาดใส่คำด่าใส่แฟนสาว จู่ๆอเล็กก็เหมือนจะจำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้เขารู้สึกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อครู่มันเคยเกิดขึ้นแล้วในอดีตหยุดก่อนนะแคมมันอาจฟังดูพิลึกแต่ผมจำเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้หลายครั้งมันเหมือนกับว่าผมกำลังย้อนดูภาพเหตุการณ์ในอดีตที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณให้ตายเถอะมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ขณะแคมกำลังรับฟังสามีพูดและสับสนกับเรื่องราวทั้งหมดร่างของทั้งคู่ก็ถูกย้ายมานั่งอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งราวกับถูกมิติเวลาบิดเบือนพาพวกเขาเดินทางระหว่างห้วงเวลาหนึ่งไปยังอีกห้วงเวลาหนึ่งแคมมองดูสถานที่รอบข้างและก็จำได้สนิทใจร้านอาหารแห่งนี้มันคือเดทแรกของเรานี่อเล็กบัดนี้สองชีวิตต่างมึนงงกับการย้อนเวลากลับไปกลับมาอย่างไม่มีจุดสิ้นสุดและไม่รู้ว่ามันจะจบลงตอนไหนแต่ก็ยังดำเนินชีวิตประจำวันอย่างเป็นปกติราวกับเป็นสิ่งที่ต้องทำแคมพูดกับชายตรงหน้าเหมือนเธอกำลังอ่านสคริปต์ในสิ่งที่เธอเคยพูดเมื่อครั้งก่อนไม่ผิดเพี้ยนมันเป็นสถานที่ที่โรแมนติกมากถึงจะจอแจไปด้วยผู้คนก็เหอะแต่ฉันรู้สึกปลื้มใจนะที่คุณชวนฉันออกมาทานอาหารค่ำในวันพิเศษแบบนี้จังหวะเดียวกันพนักงานเดินเข้ามาพร้อมกับแนะนำเมนูขึ้นชื่อของทางร้านมันคือปลากระพงขาวลวกจิ้มแสนอร่อยราดด้วยซอสปรุงรสและมีเม็ดมะม่วงหิมพานต์เป็นเครื่องเคียงแต่ยังไม่ทันที่อเล็กและแคมจะตอบรับภาพเหตุการณ์ที่พนักงานเสิร์ฟเดินเข้ามาถามก็ฉายซ้ำไปซ้ำมาไม่จบสิ้นก่อนที่ใบหน้าของเธอจะกลายเป็นใบหน้าของหญิงปริศนาอีกคนที่ปรากฏตัวมาพร้อมกับโยนคำถามใส่คุณเข้าใจไหมซ้ำไปซ้ำมาอยู่อย่างนั้นแคมที่เหมือนจะเริ่มนึกอะไรออกก็ได้ปฏิเสธและบอกว่าตัวเองยังไม่สามารถทำใจยอมรับได้ท่ามกลางคำถามของอเล็กที่บอกว่าคุณกำลังพูดอยู่กับใครและดึงสติแคมกลับมาด้วยการรั้งร่างเธอออกไปข้างนอกแต่เมื่อผลักประตูออกแคมก็ถูกพามาอยู่ในอีกเหตุการณ์หนึ่งสถานที่ที่เธอคุ้นเคยและสัมผัสได้ถึงไออุ่นที่เธอรู้จักดีแต่แล้วก็ดูเหมือนกับว่าภาพเหตุการณ์ในอดีตมันซ้อนทับกันมั่วไปหมดเพราะพนักงานในร้านอาหารก็มาปรากฏตัวอยู่ในเหตุการณ์นี้เช่นกันแคมสำรวจรอบบ้านเพื่อตามหาอเล็กแต่แล้วก็ไปเจอเข้ากับหญิงปริศนาที่ยังตามก่อกวนเธอไม่เลิกรู้สึกสมเพชให้กับสิ่งที่แคมกำลังประสบหญิงสาวยังคงออกตามหาชายผู้เป็นที่รักอย่างมุ่งมั่นอเล็กคุณอยู่ที่ไหนตอบฉันสิที่รักแต่เดินหาได้ไม่นานโชคก็เข้าข้างเมื่อเจอคนที่ตามหาโดยบังเอิญซึ่งดูเหมือนปฏิกิริยาของทั้งสองแตกต่างออกไปจากทุกครั้งมันแสดงให้เห็นว่าเขาและเธอไม่เคยพบหน้าค่าตากันมาก่อนซึ่งมันก็เป็นเช่นนั้นเพราะนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่รู้จักกันครั้งแรกในงานเลี้ยงเมื่อหลายปีก่อนเหตุการณ์ที่ทำให้ตกหลุมรักกันในยามแรกเห็นอเล็กที่ตะลึงในความงดงามก็ได้กล่าวทักทายหญิงตรงหน้า สวัสดีครับ ผมอเล็ก อีกฝ่ายตอบกลับด้วยการจับมือ สวัสดีค่ะ ฉันแคม ยินดีที่ได้รู้จักทันทีที่สัมผัสร่างกาย ความทรงจำทั้งหมดที่เคยร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันในอดีต ก็แล่นวาบเข้ามาในหัวทั้งคู่ กับภาพที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขารักกันมากแค่ไหน แต่แล้วหญิงปริศนาก็ปรากฏตัวขัดจังหวะอีกครั้ง กับคำถามเดิมๆที่พูดกับแคมว่าคุณเข้าใจไหม ก่อนที่หญิงสาวจะเงยหน้าขึ้นพูดกับสามี ฉันจำได้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วภาพก็เผยให้เห็นว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันเกิดจากการที่อเล็กประสบอุบัติเหตุจนทำให้เขาต้องกลายเป็นเจ้าชายนิทราแต่เพราะเซลล์ประสาทบางส่วนที่ยังคงทำงานอยู่ทำให้ด็อกเตอร์เบลใช้ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์และการแพทย์สานฝันให้แคมได้พบหน้าสามีอีกครั้งตั้งสติและฟังฉันให้ดีนะความเสียหายจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับอเล็กมันรุนแรงเกินไปและไม่มีปาฏิหาริย์ใดที่ทำให้เขาตื่นขึ้นมาได้คุณต้องยอมรับความจริงในจุดนี้แม้ว่าสมองของอเล็กจะเสียหายเกินเยียวยาแต่ในส่วนของความจำนั้นมันไม่ได้ถูกทำลายลงเลยฉะนั้นฟังสิ่งที่ฉันกำลังจะพูดให้ดีฉันสามารถทำให้คุณทั้งคู่พบกันได้อีกครั้งในความทรงจำของพวกคุณเองผ่านการเชื่อมเซลล์สมองในส่วนของความจำเข้าหากันแต่คุณจะจำไม่ได้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นมันจะดูเหมือนจริงมากดังนั้นมันจึงทำให้สับสนมากเช่นกันคุณเข้าใจไหมแคมที่เอาแต่ร้องไห้ก็ได้พูดผ่านความรู้สึกสะเทือนใจฉันยังไม่สามารถทำใจยอมรับได้หมอพูดเหมือนจะเข้าใจฉันรู้แต่มันคือหนทางเดียวที่ทำให้คุณสามารถบอกลาอเล็กได้และไม่ต้องเป็นห่วงเราจะดึงคุณออกมาจากความทรงจำหลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแคมที่รู้สึกว่าเธอมีเวลาอยู่กับอเล็กสั้นเกินไปจึงได้ร้องขอเวลาที่จะได้อยู่ร่วมกับแฟนหนุ่มเพิ่มขึ้นอีกนิดด็อกเตอร์เบลตัดบทฉันเกรงว่ามันจะเป็นอันตรายกับคุณหากเชื่อมโยงกันนานมากเกินไปเมื่อการตกลงเสร็จสิ้นแคมพร้อมแล้วที่จะได้พบหน้าชายที่เธอรักเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่แพทย์ย้ำเตือนว่าเธอจะอยู่ข้างๆตลอดเวลาเพื่อให้แคมรู้สึกสบายใจพร้อมออกคำสั่งให้หญิงสาวหลับตาลงเพื่อเริ่มต้นกระบวนการเชื่อมโยงความทรงจำ แล้วภาพก็ตัดกลับมาที่ทั้งคู่กำลังจ้องหน้ากันด้วยความรู้สึกที่ยากอธิบายบัดนี้แคมและอเล็กจำเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นได้แล้วกับการที่รู้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในโลกของความเป็นจริงแต่เป็นเพียงห้วงความจำสั้นๆที่คล้ายคลึงกับความฝันแต่นั่นมันไม่สำคัญเท่ากับการที่ทั้งคู่ได้พบหน้ากันอีกครั้งอเล็กกล่าวขอโทษแคมด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยน้ำตาจากการที่หญิงสาวมักซุ่มซ่ามจนทำให้เกิดปัญหาบ่อยครั้งผมขอโทษนะที่รักที่ชอบตะคอกใส่คุณแต่แคมกลับมองว่านั่นไม่ใช่ปัญหาในเวลานี้ฉันไม่สนใจเรื่องเล็กน้อยนั่นเลยผมไม่รู้ว่าตัวเองเหลือเวลาอยู่ที่นี่อีกนานแค่ไหนแต่ไม่เป็นไรขอให้ผมได้มองหน้าคุณให้นานกว่านี้อีกนิดพูดยังไม่ทันขาดคำชั่วอึดใจเดียวภาพความทรงจำก็ดับวูบ แคมลืมตาตื่นขึ้นในโลกของความเป็นจริง โลกที่พบว่าไม่มีอเล็กอยู่เคียงข้าง แต่เธอก็ยังสามารถที่จะเก็บความทรงจำสุดท้ายนี้ไว้ และสามารถพบเจออเล็กได้ตลอดเวลา ตราบใดที่เธอยังนึกถึง แล้วหนังก็ตัดจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการสปอยหนังเรื่อง It Okay หนังก็ได้สื่อให้เราเห็นนะครับว่าเราจะเห็นว่าสิ่งใดสำคัญที่สุดก็ต่อเมื่อสิ่งสิ่งนั้นกำลังจะหายไป หลายครั้งเราพลั้งปากตะคอกใส่คนที่รัก โดยไม่ได้คำนึงถึงความรู้สึกอีกฝ่าย ว่าเขาจะรู้สึกอย่างไร จวบกระทั่งวันที่ต้องจากลาเดินทางมาถึง จึงเพิ่งมาสำนึกได้ว่าช่วงเวลาที่ใช้ชีวิตร่วมกัน เราพลั้งพลาดอะไรตรงไหน เอาแต่กล่าวโทษและตำหนิตัวเองว่าเราไม่ดีอย่างโน้นบ้าง ไม่ดีอย่างนี้บ้าง แทนที่จะเลือกปฏิบัติตัวให้ดีต่อกันในวันที่ยังมีชีวิต ถนอมน้ำใจคู่ครองของเรา และดูแลเขาอย่างสุดความสามารถ เพื่อจะได้ไม่ต้องมานั่งรู้สึกเสียดายภายหลัง ให้กับการใช้เวลาไม่คุ้มค่า โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่ความตายอยู่ใกล้ตัวเราเพียงแค่ปลายจมูกหายใจ กับโรคร้ายโควิด สิบเก้า ที่ฆ่าชีวิตแบบไม่ทันได้บอกลา นั่นจึงเป็นสาเหตุว่าทำไมเราทุกคนถึงควรตระหนักให้ขึ้นใจอยู่เสมอ ว่าการดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุดถึงเป็นเรื่องสำคัญในยุคสมัยนี้ เพราะในโลกของความเป็นจริง ไม่มีใครโชคดีเหมือนอเล็กและแคลมเสมอไปหรอกครับ ที่ยังได้รับโอกาสบอกลาในวาระสุดท้ายของชีวิต หากคุณเป็นแฟนพันธุ์แท้หนังสยองขวัญ ก็อย่าลืมกดติดตามและแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดรับชมหลากหลายคอนเทนต์สุดหลอนก่อนใคร ติดตามอัปเดตข่าวสาร และพบปะพูดคุยเรื่องหนังได้ทาง Facebook ลุงเท็ดสปอยหนัง และแฟนเพจ TEDDY TV